สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามานะครับ รับชมพระเครื่องนะครับผมในช่องจ่าโท เฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมานะครับแนะนำนะครับผมแล้วก็รีวิวนะครับผม พระเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับเลื่อนสมณศักดิ์นะครับปีเอ่อห้าสามนะครับผมเขาเรียกว่าเหรียญเลื่อนสี่เก้าห้าสามนั่นเองนะครับผม อันนี้เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับมีกล่องเดิมพร้อมนะครับ ก็ถือว่าเป็นเอ่อพระนะครับ อีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับผมเป็นพระอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับที่เรียกได้ว่าเป็น ยอดนิยมนะครับของหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับผม สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ เขาเรียกว่าเหรียญเลื่อนรุ่นสองนะครับ เป็น หลวงปู่ทวด บล็อกนะครับเขาเรียกว่าบล็อกผ่าปากเนี่ย เป็นรุ่นสองนะครับรุ่นแรกผ่าปากเนี่ยจะเป็นปีศูนย์แปดนะครับ แล้วก็เหรียญรุ่นที่สองที่วัดช้างให้ ทำเป็นบล็อกผ่าปากแบบนี้นะครับก็คือปีห้าสามนะครับผม ในงานเลื่อนสมณศักดิ์นะครับเอ่อเจ้าวาดวัดช้างให้นะครับผมพ่อท่านหยวนนะครับ นี่เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับตอกโค้ดทอทหาร ด้านหน้านะครับผมอันนี้กล่องเดิมนะครับ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับทองแดงรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับผม สี่เก้านะครับพศสองห้าห้าสาม ช่วงแรงๆเนี่ยอันเนี้ยต้องต้องต้องเอ่ยนะครับว่าช่วงแรงๆเนี่ยเนื้อทองแดงผิวไฟสวยๆเนี่ยนะครับหมื่นกลางๆถึง สองหมื่น นะครับผม ตอนนี้ก็นะครับราคาเนี่ยเบาเยอะนะครับก็เป็นโอกาสนะครับสำหรับ เอ่อผู้ที่จะเก็บพระนะครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับที่ว่าราคาเบาลงมา แต่ว่าเดี๋ยวถ้าราคามาใหม่เนี่ยแพงกว่าเดิมนะครับ แพงกว่าเดิมเยอะด้วยนะครับพระหลวงปู่ทวดเป็นอย่างนี้นะครับผม อันนี้เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ ผมได้มายังไงนะครับไปอย่างนั้นนะครับผม ได้มายังไงผมก็ไปอย่างนั้นนะครับ เนี่ย ผิวเขาเป็นแบบนี้นะครับ ผมก็จะไม่ปัดแต่งเช็ดล้างนะครับ ผมว่าถ้าเป็นแบบผิวแบบนี้ทั้งเหรียญไปเลยเนี่ย จะได้อารมณ์มากเลยนะครับ เป็นแบบว่าเนื้อทองแดงปีศูนย์แปดเลยนะครับผม พระรุ่นนี้มีเก๊นะครับเพื่อนๆพี่ๆต้องดูให้คม ต้องดูให้คมนะครับพระคมจัดจริงรุ่นนี้นะครับ แล้วก็ต้องดูโค้ดตัวทหารด้านหน้านะครับผม หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับรอบๆนี้ เป็นคาถาหลวงพ่อทวดนะครับนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา พิมพ์เดียวกับปีศูนย์แปดเลยนะครับบล็อกผ่าปากบล็อกผ่าปากเนี่ยถ้าเป็นทองแดงรมดำเนี่ย นะครับปีศูนย์แปดเนี่ยองค์เป็นล้านนะครับผมสวยๆนะครับเป็นล้านจริงๆนะครับเป็นล้านจริงๆนะครับ เอ่อถ้าแบบนั้นน่ะบางทีเราเหนื่อยนะครับมันแพงนะครับเราก็มาใช้เหรียญเลื่อนรุ่นสองนะครับแทนได้นะครับ แบบนี้สบายกระเป๋านะครับพระครูวิสัยโสพลวงเล็บทิมนะครับ ยันล้อมรอบรูปอาจารย์ทิมนะครับอันนี้พระครูสุนทร ปริยัติวิธานนะครับงานเลื่อนสมณศักดิ์สี่เก้าห้าสาม พ่อท่านหยวนนะครับผมเป็นงานเลื่อนของพ่อท่านหยวน มาดูจากด้านหน้าก่อนเลยแล้วกันดูโค้ดนะครับโค้ดนี่เพื่อนๆพี่ๆต้องจำให้ดีนะครับจำให้แม่น เป็นโค้ดตอกนะครับ หลวงพ่อทวด วัดช้างให้ ทองแดงผิวไฟนะครับอายุพระ ก็เกือบสิบห้าปีแล้วนะครับสิบห้าปีแล้วนะครับมันปีนี้ปีหกแปดนี้ปีห้าสามผมยังนึกว่าเป็นปีหกเจ็ดอยู่นะครับ เหรียญต้องปั๊มให้ตึงนะครับ บล็อกผ่าปาก อายุพระสิบห้าปี ช้างคมคม ปั๊มนี่เสี้ยนต้องให้สาดแบบนี้เลยนะครับ นี่ถ้าล้างนี่ส้มปี๊ดเลยนะครับแต่ผมไม่ล้างหรอกนะครับ เรา เล่นพระต้องเล่นผิวเดิมนะครับ เส้นจีวรคมคม จมูกแตะนิดนึงนะครับ ทองแดงผิวไฟ ผิวก็ยังสู้ไฟอยู่นะครับ ด้านหลังนะครับ เส้นตาเนี่ยรุ่นนี้ต้องดูให้คมๆแบบนี้เลยนะครับ ให้หางสะบัดนะครับ เม็ดพระศกนี่ นะครับคมๆ ผิวเดิมๆนะครับ ปั๊มเนี่ยต้องมีรอยเนี่ย นะครับรอยเสี้ยนศาสตร์แล้วก็เหรียญเนี่ย เนื้อเนี่ยทับกันนะครับเนื่องจากแรง บดนะครับของ เครื่องปั๊มนะครับ เนื้อจะรีดซ้อนกันนะครับปั๊มปึ๊กนี่ เสี้ยนศาสตร์กระจายนะครับ สวยนะครับ สวยเดิมนะครับไม่ปัดแต่งเช็ดล้าง สำหรับเหรียญนี้นะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆนะครับท่านใดสนใจนะครับผมผมเปิดราคาไว้ที่ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับ สนใจโทรนะครับศูนย์ เก้า แปด แปดนะครับผม ห้า สี่ หนึ่ง สาม หก หก เชษนะครับรับประกันแท้ให้ตลอดชีพนะครับ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็มีพระเครื่องนะครับในช่องอีกมากมายเลยนะครับเชิญเพื่อนๆพี่ๆนะครับเข้าไปรับชมพระเครื่องในช่องกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ แล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อมีคลิปใหม่ๆนะครับจะได้แจ้งเตือนนะครับให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขออนุญาตนะครับ จบลงเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ